สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง LifeStyleByตุ๊กนะจ๊ะ มาจ้ะ มาอัปเดตเรื่องของประกันสังคม ปรับสูตรใหม่เงินสมทบปี 2569 ภายใต้แนวคิดจ่ายตามจริงได้ประโยชน์ตามจริง ใช้ระบบเงินสมทบแบบขั้นบันได 3 ระยะตามระดับรายได้ ก็มาดูกันว่าแต่ละเดือนต้องจ่ายเงินสมทบกันกี่บาท สำนักงานประกันสังคม ประกาศเตรียมปรับโครงสร้างเงินสมทบประกันสังคมครั้งใหญ่เริ่มปี 2569 ภายใต้แนวคิดจ่ายตามจริงได้ประโยชน์ตามจริงหลังจากที่ก่อนหน้านี้เปิดให้ผู้ประกันตนร่วมแสดงความคิดเห็นกับร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูงที่ใช้เป็นมาตรฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคม พศ. เพื่อเป็นแนวทางปรับปรุงเพดานค่าจ้างและเพิ่มประสิทธิภาพของผู้ประกันตน โดยสูตรใหม่สมทบประกันสังคมปี 2569 จะใช้ระบบเงินสมทบแบบขั้นบันได 3 ระยะตามระยะรายได้ เพื่อให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจและสังคมที่แปรเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลง พร้อมยังคงหลักความเป็นธรรมแก่ผู้ประกันตนทุกกลุ่มด้วย เมื่อมีการปรับเพดานค่าจ้างเพิ่มขึ้นประสิทธิภาพ 6 กรณีจะจ่ายเพิ่มด้วย เพื่อไม่ให้กระทบนายจ้างและผู้ประกันตน จากเดิม 15,000 บาท เปลี่ยนเป็นดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ปี 2569 ถึง 2571 ปรับเป็น 17,500 บาท ส่งเงินสมทบสูงสุด 875 บาทต่อเดือน ขั้นที่ 2 ปี 2572 ถึง 2574 ปรับเป็น 20,000 บาท ส่งเงินสมทบสูงสุด 11,000 บาทนะคะ ขั้นที่ 2 นะ ปี 2572 ถึง 2574 ปรับเป็น 20,000 บาท ส่งเงินสมทบสูงสุด 1,000 บาทต่อเดือน ส่วนขั้นที่ 3 ปี 2575 เป็นต้นไป ปรับเป็น 23,000 บาท ส่งเงินสมทบสูงสุด 1,150 บาทต่อเดือน ตารางเปรียบเทียบสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มจากการปรับเพดานค่าจ้างก็มีรายละเอียดดังนี้ ปีปัจจุบันค่าจ้าง 15,000 บาท จะต้องจ่ายเงินสมทบสูงสุด 750 บาทต่อเดือน โดยสิทธิประโยชน์เงินทดแทน และเงินบำนาญที่ได้รับ 1. เงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย 7,500 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตร 22,500 บาทต่อครั้ง เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ 7,500 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต 90,000 บาท เงินทดแทนกรณีว่างงาน 7,500 บาทต่อเดือน เงินบำนาญกรณีส่งเงินสมทบ 15 ปี 3,000 บาทต่อเดือน ส่วนกรณีเงินสมทบ 25 ปีขึ้นไป 5,250 บาทต่อเดือน ปี 2569 ถึง 2571 ที่จะมีการปรับโครงสร้างปรับค่าจ้างเป็น 17,500 บาท จะต้องจ่ายเงินสมทบสูงสุด 875 บาทต่อเดือน โดยสิทธิประโยชน์เงินทดแทนและเงินบำนาญที่ได้รับเพิ่มขึ้น เงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย 8,750 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์หยุดงานเพื่อคลอดบุตร 20,000 นะเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตร 26,250 บาทต่อครั้ง เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ 8,750 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต 105,000 บาท เงินทดแทนกรณีว่างงาน 8,750 บาทต่อเดือน เงินบำนาญกรณีส่งเงินสมทบ 15 ปีขึ้นไป 3,500 บาทต่อเดือน ส่วนกรณีส่งเงินสมทบ 25 ปีขึ้นไป 6,125 บาทต่อเดือน ปี 2572 ถึง 2574 ที่มีการปรับเป็นค่าจ้าง 20,000 บาท จะต้องจ่ายเงินสมทบสูงสุด 1,000 บาทต่อเดือน โดยสิทธิประโยชน์เงินทดแทนและเงินบำนาญที่ได้เพิ่มขึ้น เงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย 10,000 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์หยุดงานเพื่อคลอดบุตร 30,000 บาทต่อครั้ง เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ 10,000 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต 120,000 บาท เงินทดแทนกรณีว่างงาน 10,000 บาทต่อเดือน เงินบำนาญกรณีส่งเงินสมทบ 15 ปี 4,000 บาทต่อเดือน ส่วนกรณีส่งเงินสมทบ 25 ปีขึ้นไป 7,000 บาทต่อเดือน ปี 2575 เป็นต้นไปจะมีการปรับค่าจ้าง 23,000 บาท จะต้องจ่ายเงินสมทบสูงสุด 1,150 บาทต่อเดือน โดยสิทธิประโยชน์ที่ได้รับก็จะเพิ่มขึ้นด้วย นั่นคือเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย 1,500 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตร 34,500 บาทต่อครั้ง เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ 11,000 บาท 11,500 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต 138,000 บาท เงินทดแทนกรณีว่างงาน 11,500 บาทต่อเดือน เงินบำนาญกรณีส่งเงินสมทบ 15 ปี 4,600 บาทต่อเดือน ส่วนกรณีเงินสมทบ 25 ปีขึ้นไป 8,000 กับ 50 บาทต่อเดือน ทั้งนี้การปรับสูตรใหม่มุ่งให้ผู้ที่มีรายได้สูงจ่ายเงินสมทบเพิ่มเพื่อแลกกับสิทธิประโยชน์ที่สูงขึ้น ขณะเดียวกันผู้ที่มีรายได้น้อยยังได้รับความคุ้มครองในระดับที่เหมาะสมตามกำลังจ่ายเช่นกัน ยังไงก็ตรวจสอบได้ที่ ประกันสังคมนะคะ หรือสปสช.นะ กับสิทธิประโยชน์ที่ปรับนะคะในเรื่องของเพดานค่าจ้างนะขึ้นเริ่มนะคะปีหน้าเลยนะคะ ถ้ามีข้อมูลยังไงนะคะปรับเปลี่ยนหรือว่าอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะนำมานะคะอัปเดตให้ท่านได้สดับรับฟังนะคะผ่าน LifeStyleByตุ๊กคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ